คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครตอนนี้ที่กำลังจะอวสานนั่นก็คือเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวนั่นเองนะครับเป็นละครที่พอใกล้จะจบนะครับผมกระแสเนี่ยเปรี้ยงป้างมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับผมมีเรื่องย่อใน อี พี สุดท้ายนะครับมาอ่านให้ฟังนะครับผมเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับที่จะเล่นในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับเป็นเรื่องย่อเล็กๆน้อยๆนะครับผมซึ่งน้อยมากๆนะครับแล้วก็จะมีข่าวนะครับผมเป็นข่าวภาพหลุดนะครับผมหลุดภาพการสปอยตอนจบของใบไม้ที่ปลิดปลิวนะครับผมจาก IG ของพี่ยอดดอยหรือว่าพี่อ้วนรีเทิร์นนั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเคยอ่านตามนวนิยายแล้วก็เคยฟังตามเรื่องเล่าตามคลิปต่างๆแล้วว่าตอนจบเนี่ยนางเอกจะต้องตายนะครับตัวนิราเนี่ยจะตายในตอนจบไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรได้ข่าวแว่วๆมาว่าเขาถ่ายตอนจบไว้สามแบบนะครับไม่รู้ว่าจะเอามาหักมุมแบบไหนนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรานะครับผมไปอ่านเรื่องย่อให้ฟังกันก่อนละกันแล้วก็ค่อยไปพูดถึงข่าวภาพหลุดการสปอยนะครับผมโอเคฮะเรื่องย่อนะครับผมเครดิตจากเว็บมะนาว ดอท คอม นะครับเขาได้บอกว่าชมทวัฒน์ตามสืบจนรู้ความจริงว่านิลาคือลูกชายของตนชัชวีรู้ความจริงความรักที่มีต่อนิราเปลี่ยนเป็นความรักที่มีต่อหลานชายที่ผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กๆนิราจะยอมรับความผิดหวังครั้งนี้ได้หรือไม่ชมทวัฒน์และนิราจะจัดการกับความทรงจำที่เจ็บปวดในอดีตได้อย่างไรติดตามชมละครใบไม้ที่ปลิดปลิวนะครับอันนี้คือเรื่องย่อสั้นๆที่เขาบอกว่าชมทวัฒน์เนี่ยตามสืบจนรู้ว่านิรานะครับผมคือลูกชายและเพื่อชัชวีเนี่ยรู้ความจริงด้วยนะครับผมชัชวีเนี่ยเปลี่ยนจากความรักที่มีต่อนิราเนี่ยที่เป็นความรักจากหญิงอาชู้สาวนะครับให้กลายเป็นความรักเนี่ยที่มีต่อหลานชายคนหนึ่งเท่านั้นนะครับนิราเนี่ยเขาถามว่านิราเนี่ยจะยอมรับความผิดหวังได้หรือไม่หรือนิราเนี่ยยอมรับความจริงไม่ได้ก็เลยแบบว่าฆ่าตัวตายตอนจบหรือเปล่าอย่างที่ใครหลายคนอาจจะเคยได้ยินสปอยมานะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรานะครับผมไปอ่านข่าวของพี่อ้วนนะครับผมพี่อ้วนรีเทิร์นนะที่หลุดภาพสปอยตอนจบมานะครับเครดิตนะครับผมจากเว็บวันวัน ดอท คอม นะครับเขาได้ตั้งหัวข้อไว้ว่าเอาแล้วไงอ้วนรีเทิร์นหลุดภาพสปอยตอนจบใบไม้ที่ปลิดปลิวคนดูทำใจไม่ได้จริงๆนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกละครหนึ่งที่กระแสมาแรงมากสำหรับละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวทางช่องวันสามสิบเอ็ดเพราะเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นและทำเอาแฟนๆต่างก็ลุ้นกันทุกตอนกันเลยและตอนนี้กำลังจะเข้าใกล้ตอนอวสานเข้าไปทุกทีแต่ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆแอบหวั่นใจเมื่อพี่ยอดดอยหรืออ้วนรีเทิร์นได้ออกมาโพสต์ภาพใน อินสตาแกรม โดยเป็นภาพที่ดูแล้วน่าจะสปอยตอนจบใบไม้ที่ปลิดปลิวอย่างหนักเลยทีเดียวโดยภาพดังกล่าวเป็นภาพที่พี่ยอดดอยใส่ชุดดำคู่กับใบตองรัศมีแข โดยมีฉากหลังเป็นเมรุเผาศพเหมือนกับเป็นงานศพใครสักคนนะ งานนี้แฟนๆแอบหวั่นใจว่าจะเป็นงานเผาศพนิราหรือเปล่า เพราะในใบไม้ที่ปลิดปลิวในฉบับนิยาย นิราฆ่าตัวตาย ยิ่งเห็นภาพนี้เลยทำให้แฟนๆหวั่นใจหนักว่านิราต้องตายจริงๆใช่ไหม จะอย่างไรซะคงต้องรอเฉลยในละครแล้วล่ะ ทุกอย่างอยู่ที่คนเขียนบทแล้วว่าจะให้จบเหมือนกับนิยาย หรือจะสร้างตอนจบให้ถูกใจคนดูอ่า อันนี้ก็คือเนื้อหานะครับผมจากเว็บสปอยอ่าไม่ใช่จากเว็บสปอย เนื้อหาจาก IG นะครับผมของพี่ยอดดอยนะครับผมหรือพี่อ้วนรีเทิร์นเนี่ยที่ถ่ายรูปคู่กับรัศมีแขนะครับผมในชุดดำและด้านหลังเนี่ยก็เป็นเมรุนะฮะ หลายๆคนเนี่ยก็เลยคิดว่ามันจะเป็นการ spoil ตอนจบของเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวหรือเปล่านะครับ ตอนจบเนี่ยคือนางเอกต้องตายตามนวนิยายหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันว่า สาม ตอนจบที่ทางผู้จัดเนี่ยทางทีมงานทางผู้กำกับเนี่ยก็ทำไว้เนี่ยจะจบแบบใดนะครับผมอาจจะให้จบแบบไม่ตายไม่สมหวังหรือสมหวังหรือตายหรืออะไรนะครับผมรอลุ้นกันนะฮะโอเคครับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ